ถ้าพูดถึงโครงการขับไล่ในอนาคตของยุโรป เพื่อนๆหลายคนคงรู้กันดีว่าคือ Tempest ที่นำโดยอังกฤษ แต่เราจะมาพูดถึงหนึ่งในโครงการที่สำคัญของยุโรปที่มีชื่อว่า FCAS ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างฝรั่งเศส เยอรมัน และสเปน โครงการนี้นะครับ ถูกยกให้เป็นหนึ่งในโครงการที่สำคัญที่สุดในด้านการป้องกันยุโรป FCAS ก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาขับไล่ในยุคที่ 6 ของยุโรป ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเข้ามาแทนที่ขับไล่ที่มีอยู่ในปัจจุบันของกองทัพฝรั่งเศส และเยอรมันนะครับ ได้แก่ Dassault Rafale และไทฟูน ถ้าชอบ EP นี้อย่าลืมกดไลค์และสนับสนุนค่ากาแฟให้กับช่องของเราได้ ด้วยการส่งของขวัญเป็น Super Thanks หรือสมัครสมาชิกรายเดือน เริ่มต้นที่ 30 บาท ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง เราขอพูดถึงคนที่ไม่ให้เกียรติกันนะครับ เพราะว่ามีกลุ่มคนเล็กๆ คอมเมนต์ว่าแอดไม่ใช่คนไทย แต่เป็นต่างด้าว ซึ่งการคอมเมนต์แบบนี้นะครับบ่งบอกถึงชีวิตวัยเด็ก ถูกเพื่อนบูลลี่ตั้งแต่เด็ก ซึ่งเราเองก็ไม่โกรธนะครับเพราะเข้าใจกลุ่มคนแบบนี้แอดมินก็เป็นคนไทยนะครับ ไม่ใช่ต่างด้าวหรือพม่า โครงการ FCAS มีบริษัทที่ร่วมกันพัฒนาขับไล่ ได้แก่บริษัท Dassault Aviation คือบริษัทของฝรั่งเศส และ Airbus Defence and Space คือบริษัทการบินและอวกาศของเยอรมัน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทอวกาศที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก และ Indra System SA สัญชาติสเปน สิ่งที่สำคัญที่สุดของ FCAS คือ NGF ซึ่งเป็นชื่อเรียกของขับไล่ที่อยู่ในโครงการนี้ ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญของ NGF คือการพัฒนา NGWS และถือว่าเป็นหัวใจหลักของขับไล่ ประกอบไปด้วยอาวุธรุ่นใหม่ ระบบ AI ทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ พร้อมใช้งานเครือข่ายที่ล้ำหน้า ซึ่งคาดว่าเที่ยวบินทดสอบของเครื่องบินต้นแบบอยู่ระหว่างปี 2027 และเข้าประจำการในช่วงปี 2040 เป้าหมายที่สำคัญของโครงการเพื่อปกป้องความมั่นคงของยุโรป ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่น ๆ ซึ่งสร้างความเป็นอิสระในด้านการป้องกันประเทศของยุโรป งบประมาณในโครงการนี้นะครับ คาดว่ามีค่าใช้จ่ายที่มหาศาล เพราะอาจจะมากกว่าหลายพันล้านยูโร การพัฒนาขับไล่ NGF ผู้นำหลักในการสร้างคือบริษัท Dassault ของฝรั่งเศส ในขณะที่บริษัท Airbus คือผู้นำในการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ ที่จะทำงานร่วมกับ NGF ซึ่งสามารถใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ เพราะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้รองรับการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคตของฝรั่งเศสได้นะครับ บริษัท Airbus ก็ทำหน้าที่พัฒนาระบบคลาวด์ที่สามารถ support การรบได้กว้างขึ้น สำหรับผู้พัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตคือ Snecma Moteurs แต่ทว่าผู้นำในการออกแบบทั้งการบูรณาการเครื่องยนต์คือ MTU Aero Engine AG ของเยอรมันนะครับ โดยที่เข้ามาร่วมวิจัยในระยะแรกของโครงการ แนวคิดของ FCAS เริ่มขึ้นในช่วงปี 2001 อยู่ภายใต้โครงการ ETAP ที่ประกอบไปด้วยเยอรมัน ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี สวีเดน และฝรั่งเศส แต่ทว่า FCAS คือแนวคิดขับไล่ยุคใหม่ ด้วยการผสานระบบที่มีคนขับ และระบบไร้คนขับ อยู่ในรูปแบบขับไล่ ที่ทำงานร่วมกับโดรน ในปี 2017 เยอรมันและสเปน ขอให้ Airbus เริ่มทำตามข้อเสนอสำหรับขับไล่ยุคใหม่ ปี 2018 บริษัท Airbus ร่วมกับบริษัท Dassault ประกาศข้อตกลงทำงานร่วมกัน แต่ทว่าในช่วงปี 2023 เบลเยียมได้สนใจในโครงการ FCAS ซึ่งทำให้เบลเยียมมีกำหนดเข้าร่วมโครงการในเดือนมิถุนายน ปี 2025 ปี 2020 เยอรมันได้อนุมัติการวิจัย ซึ่งเป็นระยะแรกในขณะเดียวกันนะครับ มีแผนกระจายโครงการย่อยประมาณ 5 โครงการ โดยที่สัญญาเริ่มต้น บริษัททั้งหมดที่ได้รับการเลือก มีเวลาวิจัยและพัฒนา 18 เดือน แต่ทว่าระยะแรก บริษัทของสเปนไม่ได้รับความสนใจ NGF หรือขับไล่รุ่นใหม่ ผู้นำคือ Dassault พัฒนาร่วมกับ Airbus ส่วนยานรบไร้คนขับที่มาพร้อมระบบเครือข่าย ผู้นำคือ Airbus พัฒนาร่วมกับ MBDA ในขณะที่เครื่องยนต์เจ็ตชื่อเดิมคือ Snecma ปัจจุบันคือ Safran พัฒนาร่วมกับ MTU Aero โครงการ FCAS ไม่เพียงแต่การพัฒนาขับไล่ เพราะไปจนถึงอากาศยานไร้คนขับ ระบบอาวุธขั้นสูง ระบบ AI และเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ คุณสมบัติเด่นของ NGF มาพร้อมเทคโนโลยี stealth ซึ่งถือเป็นพื้นฐานของขับไล่ที่อยู่ในยุคที่ 6 เพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ทั้งการค้นหาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ NGF ใช้งานระบบปัญญาประดิษฐ์ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่เข้ามาช่วยนักบินในสถานการณ์ที่ซับซ้อน คุณสมบัติเด่นที่สำคัญ NGF ปฏิบัติการรูปแบบทีมผสม ที่คอยสั่งการอากาศยานไร้คนขับ NGF ของยุโรปรองรับการใช้งานอาวุธพลังงานเลเซอร์ พร้อมใช้งานขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง โครงการ FCAS มีองค์ประกอบที่สำคัญ คือการพัฒนาระบบ NGWS หัวใจหลักของระบบ คือขับไล่แห่งอนาคต ที่รองรับการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน พร้อมใช้งานระบบเครือข่ายขั้นสูง สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้แก่ขับไล่ โดรน ยานพาหนะภาคพื้นดิน ดาวเทียมและฐานทัพ NGF ของยุโรปอาจจะสามารถปฏิบัติการได้แบบมีนักบิน หรือไม่มีก็ได้นะครับ คุณสมบัติของยานรบไร้คนขับทำหน้าที่สนับสนุนการโจมตี ทั้ง jamming หรือก่อกวนระบบป้องกันของข้าศึก พร้อมปฏิบัติการลาดตระเวน ขับไล่ NGF พัฒนาขึ้นมาให้สามารถปฏิบัติการได้สำหรับโจมตีระยะใกล้และไกล ซึ่งมีพิสัยที่ไกลกว่าขับไล่ในปัจจุบัน อย่างเช่น Dassault Rafale หรือ Typhoon NGF มาพร้อมการใช้งานขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกล ซึ่งคาดว่าโครงการ NGF พัฒนาขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีพิสัยที่ไกลกว่าเดิม ที่ไกลกว่า mid-tier ในปัจจุบัน พร้อมความสามารถสำหรับการค้นหาล่วงหน้า โดยใช้งานเรดาร์ array ที่ครอบคลุมและไกลมากขึ้น ที่ทำงานร่วมกับระบบ AI ในปี 2019 โครงการ FCAS ได้เปิดเผยโมเดล 3 มิติของขับไล่ NGF ซึ่งอยู่ในงานปารีสแอร์โชว์ที่แสดงถึงความเป็นไปได้ของโครงการ FCAS หลังจากที่เริ่มโครงการระยะแรกในปี 2021 บริษัท Dassault ได้เปิดเผยภาพของขับไล่ หลังจากโครงการในปี 2022 ภาคที่ 3 ก็ได้จัดแสดงขึ้น โครงการ FCAS แผนการพัฒนาของสัญญาเริ่มต้น เริ่มขึ้นในปี 2019 ถึงปี 2025 คือการวิจัยพัฒนาระบบต้นแบบ คือการออกแบบขับไล่ NGF พร้อมอากาศยานไร้คนขับ ทั้งการพัฒนาระบบเครือข่าย แผนพัฒนาที่ 2 คาดว่าอยู่ในช่วงปี 2025 ถึงปี 2035 คือระยะของการสร้างต้นแบบ ได้แก่ การทดสอบ NGF รุ่นต้นแบบ และทดสอบการทำงานร่วมกันของยานรบไร้คนขับ พร้อมระบบเครือข่าย แผนที่ 3 ของโครงการ คาดว่าอยู่ในช่วงปี 2035 ถึงปี 2040 ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายของโครงการ โดยเริ่มผลิต NGF ประกอบระบบ พร้อมอากาศยานไร้คนขับ ที่พร้อมปฏิบัติงานเต็มรูปแบบ สำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าโครงการของเยอรมัน ฝรั่งเศส สเปน และเบลเยียมที่กำลังเข้าร่วมในปีนี้ เพื่อนๆคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวเราเองคิดว่า มีความเป็นไปได้สูงกว่า โครงการ Tempest ของอังกฤษ ถ้าข้อมูลของเราผิดพลาด เพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับ และต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ